ผมอย่างเศร้าอะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเรายังมีแรงก็ทำกันต่อไป และวันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะเรื่องกริมกาตอนที่ 4 กับตอนที่ 5 ส่วนตอนที่ 1-3 เนี่ย ผมทำเอาไว้แล้วกดที่ตัวไอด้านบนได้เลย ถึงผมจะเศร้ายังไง แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่า เรื่องนี้มันน่าเศร้ากว่าผมเยอะ
誇りにまみれた絆をつないでく。過去と未来、背中合わせの僕らは。
ลุยกันเลย ทุกคนก็ได้ออกมาล่ากอบลินกันอีกเช่นเคย ตอนนี้ทุกคนก็ได้ skill ใหม่มากันเป็นที่เรียบร้อย skill ใหม่ของยูเมะกรงเล็บกากบาท จากนั้นไอหัวรังนกเข้าไปแทงด้านหลังโดยใช้ skill backstab กอบลินร่วงลงไป ชิโฮรุใช้ skill ใหม่ที่เป็นธาตุมืดยิงออกไปจับตัวกอบลินเอาไว้ และมานาโตะก็เข้ามาฟาดเต็มๆตบท้ายด้วยรันตะเข้ามา last shot ไปได้อย่างสวยงาม ตัดมาที่พี่ยักษ์กำลังปะทะดาบกับกอบลินตัวยักษ์เช่นกัน ฟาดเข้าหัวไปหนึ่งทีและก็ฟาดซ้ำอีกทีจนปลิวไปเลย ไอ้รันตะเนี่ยก็วิ่งมา last shot ทันที และทุกคนก็ได้มาพักกลางวันกินข้าวกันอย่างมีความสุข มานาโตะที่เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ก็เลยบอกว่าเริ่มจะเป็นปาร์ตี้ที่ดีขึ้นมาแล้วนะ และคอยสั่งการให้แต่ละคนช่วยปิดจุดอ่อนของอีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะได้ไม่มีใครบาดเจ็บ มานาโตะก็ได้พูดถึงทุกคน แต่ไม่ได้พูดถึงไอ้หัวรังนกเลยละแล้วฉันล่ะ ไว้ค่อยถามก็ได้ มีเวลาให้ถามอีกเยอะแยะ ในระหว่างที่กำลังเดินไปจัดการกับกอบบินนั้น ไอหัวรังนกมันเหลือบไปเห็นบางอย่าง เป็นลูกธนูพุ่งเข้ามาหามานาโตะด้วยความเร็ว ไอหัวรังนกก็เข้ามาช่วยมานาโตะเอาไว้ และรับลูกธนูแทน จากนั้นกอบลินก็ยิงซ้ำพุ่งทะลุเข้าที่ขาซ้าย เพื่อนๆก็พาหนีมากันตั้งหลักรักษาตัว ทันใดนั้นมีกอบลินตัวใหญ่มากเดินออกมา พี่ยักษ์ก็ถูกเล่นงาน ลันตะเข้าปะทะกับกอบลินยักษ์ มานาโตะเมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงสั่งให้ทุกคนถอยก่อน กอบลินตัวฟ้ามันรู้ทางเป็นอย่างดี ก็เลยเอาหน้าไม้วิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้า และยิงใส่มานาโตะไปหนึ่งที จากนั้นมันก็ยืนแอคอย่างเท่ ทุกคนก็หนีออกมาได้สำเร็จ จากนั้นมานาโตะก็ล้มลงไป พบว่ามีลูกธนูปักอยู่ที่กลางหลังของมานาโตะและมานาโตะก็ใช้เวทรักษาตัวเองไม่ได้ไอหัวรังนกก็ได้บอกว่ามานาโตะพวกเราต้องทำยังไง ไอหัวรังนกค่ะ ขอโทษถ้าที่เหลือ ฝากด้วย มานาโตะก็หมดสติไปทุกคนก็พยายามช่วยและพามานาโตะมาขอให้หัวหน้ากิวพระช่วยรักษามานาโตะไม่มีใครสามารถนำคนตายกลับฟื้นขึ้นมาได้อย่าล้อเล่นนะเว้ยหยุดนะ ไม่จริงตาแก่ก็เลยบอกว่าเราควรจะจัดงานศพให้อย่างเหมาะสมชิโฮรุล้มทั้งยืนการจัดงานศพจำเป็นต้องใช้เงินถ้าไม่มีเดี๋ยวข้าจะจ่ายให้ไม่จำเป็น โอ้ยฉากนี้น้ำตาผมจะไหล โคตรซึ้งตัดมาที่งานศพทุกคนดูโศกเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมากให้กับการจากไปของมานาโตะไปสู่สุคตินะมานาโตะ
หลับ ให้สบายนะมานาโตะ
พวกเรายังเป็นเพื่อนกันเสมอ ทุกคนก็กำลังสับสนกับการจากไปของมานาโตะรันตะโดนตบหน้าไปหนึ่งทีอย่างแรงและรันตะมันก็มานั่งร้านที่มานาโตะเคยมาไอหัวรังนกกับพี่ยักษ์ก็ตามมาและนั่งดื่มกันนิดหน่อยจากนั้นไอหัวรังนกกับรันตะก็ได้ทะเลาะกันพี่ยักษ์ทนไม่ไหวจึงตบโต๊ะไปหนึ่งทีพอได้แล้วไอ้พวกเวรนี่ไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันทั้งสามก็นั่งปรึกษากันเรื่องที่ว่าต่อจากนี้พวกเราจะเอายังไงกันต่ออยู่ดีๆก็มีเพื่อนเก่าเข้ามาทักทายแล้วบอกว่ามานาโตะน่ะเป็นพระการที่จะโดนเล่นงานก่อนมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วศัตรูมันไม่ได้โง่มีแต่พวกเองนั่นแหละโง่ที่ไม่ยอมปกป้องเขาและเพื่อนมันก็เลยแนะนำพระใหม่ให้หนึ่งคนตัดมาตอนเช้าก็ได้พระมาเข้าปาร์ตี้หนึ่งคนชื่อว่าแมรี่ปาร์ตี้ของไอหัวรังนกก็กำลังปรึกษากันว่าวันนี้จะออกไปล่าที่ไหนกันดีและสงสัยวันนี้ก็คงจะไม่ได้ไป ตัดมาตอนกลางคืนสามทหารเสือก็มาที่เดิมเลยเมาปริ้นเฮ้ยยอมใจหน่อยเว้ยเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนออกมาล่ากอบลินที่เดิมเมืองเก่าดามูโระดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้ากันไม่ได้กับนิสัยห้วนๆและไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับปาร์ตี้ของพระคนใหม่จากนั้นทุกคนก็เข้าสู้กับกอบลินไอหัวรังนกบอกให้แมรี่ช่วยรักษาแผลของลันตะเทไม่ล่ะแผลแค่นี้ยังไม่ถึงตายหรอกเปลืองมานาของฉันพวกกอบลินก็เลยหนีไป ตัดมาที่บาร์ไอหัวรังนกก็คิดไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงดี เพราะเมื่อก่อนจะเป็นมานาโตะที่คอยจัดการและออกคำสั่งทุกอย่าง จากนั้นพวกเรนจิก็เดินเข้ามาหาสามทหารเสือ และโยนเหรียญทองให้หนึ่งเหรียญ และได้บอกว่ารับไปซะค่าซองงานศพ ไอหัวรังนกเนี่ยก็ได้เอาเงินไปคืนเรนจิทำบ้าอะไรของแกฟะ นั่นทำให้เราสบายกันเป็นเดือนเลยนะเว้ย ท่ามกลางสายฝน ไอหัวรังนกก็ได้เข้ามาขอโทษยูเมะเรื่องที่ให้แมรี่มาเข้าปาร์ตี้โดยไม่ได้ปรึกษาก่อน มันไม่ใช่แบบนั้นนะ และยูเมะก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจเรื่องของมานาโตะ ไอหัวรังนก ก็เลยได้โอกาสขอทำเชิงซุกนมซะหน่อยแล้วกัน จากนั้นทั้งสองก็ได้เสียกันท่ามกลางสายฝนอ้อผมล้อเล่นนะครับ ทั้งสองเนี่ยกำลังเศร้า เพราะว่ามานาโตะจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนร่วมมือกัน แต่ว่าตอนนี้ไม่มีมานาโตะอยู่อีกต่อไปแล้ว และคำสุดท้ายที่มานาโตะได้พูดเอาไว้กับไอหัวรังนก ฝากด้วย ทันใดนั้นเอง ชิโฮรุก็เปิดหน้าต่างมาพอดี พามพามจบตอนที่ 5 เอาไปแค่นี้ก่อน เศร้าไม่ทันเลยอะครับ ไม่รู้ว่าจะเศร้าเรื่องไหนก่อนดี เอาเป็นว่าถ้าใครชอบและอยากให้ทำต่อ ก็ช่วยกันกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆ และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องใหม่ของผมกันด้วย ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปจัดการกับวันเฮงซวยเฮงซวยของผมก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ一つだけ神様どうか何気ない日々をくださいと。